กล่าวสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านผมบ่าวเตี้ยสามตัวตรงเดินทางมาวัดบ้านดงบังครับ ครับอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีครับบ่าวเตี้ยจะมากราบไหว้จุดธูปขอเลขกับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณอยู่ที่วัดบ้านดงบังครับครับเดี๋ยวบ่าวเตี้ยเดินทางมาถึงวัดแล้วครับเดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะเข้าไปกราบไหว้จะจุดธูปขอเลขจะเป็นสองตัวหรือว่าสามตัวฝาก เอฟ ซี วันที่ 16 ตุลาคม หกหกครับ ครับตอนนี้บ่าวเตี้ยสามตัวตรงก็ได้จุดธูปขอเลขกับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ จะเป็นเลขตัวใดเดี๋ยว บ่าวเตี้ยตามตัวตรงจะพาพี่พน้องไปเบิ่งตัวเลขพร้อมๆกันครับ ครับเดี๋ยวรอครับ ว่าองค์ปู่จะให้เลขตัวใดครับ ครับวัดวัดดงบังไต่ครับ ครับผู้คนก็มากราบไหว้มาขอจุดธูปขอเลขก็เคยได้โชคลาภครับ ครับบ่าวเตี้ยก็เลยเดินทางมาขอ จุดธูปขอเลขกับองค์ปู่จะเป็นเลขตัวใด เดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะพาพี่น้องไปเบิ่งตัวเลขครับ ครับตัวแรกเป็นเลขแปดเลยครับครับองค์ปู่ก็ให้เลยครับเลขแปดครับตัวแรกครับ ครับเบิ่งชัดๆครับตัวแรกเป็นเลขแปดเลยครับ ครับ ตัวแรกเลขแปดครับเดี๋ยวรอเบิ่งตัวที่สองที่เป็นตัวใดเดี๋ยวเบิ่งพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งครับ ครับเดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะพาเบิ่งตัวที่สองครับ จะเป็นเลขตัวใด ครับตัวที่สองเลขเจ็ดนะครับท่านผู้ชมครับเลขเจ็ดครับตัวแรกเลขแปดครับครับตัวที่สองให้เลขเจ็ดนะครับ ครับ เดี๋ยวรอรุ่นตัวที่สามว่าจะเป็นตัวใด เดี๋ยวรุ่นตัวเลขกับบ่าวเตี้ยไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งครับ ครับบ่าวเตี้ยจะพาไปเบิ่งตัวที่สามครับ จะเป็นเลขตัวใดเดี๋ยว บ่าวเตี้ยจะพาพี่พ่อน้องไปเบิ่ง ตัวเลขพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับหัวกลมๆมาแล้วครับตัวที่สามจะเป็นตัวใดครับ ครับเป็นเลขหกนะครับท่านผู้ชมครับครับแปดเจ็ดหกครับหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกครับ ครับเบิ่งชัดๆเลยครับ หกเจ็ดแปดแปดเจ็ดหกครับผม ครับบ่าวเตี่ยมาจุดธูปขอเลขกับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณก็ได้เลขไปฝาก เอฟ ซี สามตัวแล้วครับท่านผู้ชมครับครับแปดเจ็ดหกครับครับแปดเจ็ดหกครับครับหมุนเอาครับท่านผู้ชมครับหมุนนะครับแปดเจ็ดเจ็ดแปดแปดหกหกแปด เจ็ดหกหกเจ็ดครับครับเพื่อแนวทางรัฐบาลสลากกินแบ่งครับเอาปากกามาจดไว้นะครับหรือว่าแคปหน้าจอไว้ท่านผู้ชมครับเอาปากกามาจดไว้หรือว่าแคปหน้าจอไว้ครับครับ ความเชื่อส่วนบุคคลครับโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมครับ ครับเพื่อเป็นแนวทางรัฐบาลสลากกินแบ่งครับ ครับ มักกะจัดครับผมบ่มักกะเบิงพอคำบันเทิงครับการพนันมีความเสี่ยงครับผม ครับบ่าวเตี่ยก็มาติดตามตัวเลขฝาก เอฟ ซี ฝากท่านผู้ชมทางบ้านในวันที่สิบหกตุลาคมหกครับครับบ่าวเตี่ยขอท่านผู้ชมทางบ้านมีโชคมีลาภเฮงเฮงมันหมานรวยๆครับงวดวันที่สิบหก ตุลาคมหกครับครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเตี่ยตามตัวตรงเลยนะครับครับเดี๋ยวพอครับบ่าวเตี่ยตามตัวตรงคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ